นี่คือโอกาสของบาร์ซ่านะครับอเล็กซิสซันเชสนั้นยิงหลุดกรอบไปนะครับ บาร์ซ่านั้นขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่หกไปแล้วนะครับและนี่ครับคือประตูที่สองของฟาเบรกัส เมสซี่นั้นดึงกินตัวไปสามคนก่อนที่จะไหลบอลมาให้ฟาเบรกัสยิงเป็นลูกที่สองนะครับ ก็น่าจะฝังเลยครับพอได้ประตูที่สองนี้ แม้ว่าจะมีนักเตะบาดเจ็บแล้วท้ายเกมเซกิบุสเกตจะถูกไล่ออกไปด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ไม่มีผลกระทบเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่าเกมของบาร์เซโลนานั้นแพ็คแน่นเหลือเกินนะครับ มีโอกาสยิงนี่ครับได้ลูกยิงไกลเท่านั้นแหละครับเจาะเข้าไปไม่ถึงหน้าปากประตูของบาร์ซ่านะครับ ก็ยังติดมือของวิตอร์บาเดส
ขวาของซาวิโอนะครับ
ครับนี่เป็นจังหวะโหม่งที่เกือบจะเป็นลูกที่สาม นะครับของบาร์ซ่า ปัดทิ้งออกไปได้ครับลูกโหม่งของเมสซี่นะครับนานๆจะได้เติมขึ้นมาโขก แฟนก็คงปลงแล้วนะครับแฟนของเบนฟิก้า จากลูกเตะมุมครับคาเลสปูโยโถมขึ้นมาเสียหลักครับโอ้โห นี่ครับแขนบิดไปเลยนะครับไหล่แทบจะหลุดเลยเนี่ย คือมองตรงนี้นี่ถ้าไม่ใช่แขนหักนี่เป็นไหล่หลุดนะครับ โชคร้ายจริงๆ เจ็บไปนานนะครับกลับมานัดแรกเจอแบบนี้เข้าไปครับโอ้โหอาจ อาจจะต้องพักอีก สองถึงสาม เดือนนะครับคาเลสปูโย เจ็บปวดมากนะครับแฟนก็ปรบมือให้กำลังใจ นี่เป็นจังหวะบูนะครับ บูเกินคิวไปหน่อยของเซกิบุสเกตครับกรรมการแจกใบแดงไล่ไปเลยครับ สองเด้งเลยนะครับชนผู้เล่นสองคน จริงๆแล้วก็ไม่ได้โหดอะไรครับนี่ก็เตะแล้วก็มาชน เข่านี้ยกสูงเท่านั้นเอง ถูกไล่ออกไปนะครับแต่ก็ชนะครับแม้ว่าจะเหลือสิบคนนะครับ ผลการแข่งขันของวันนี้นะครับทุกคู่นะครับสปาร์ตักมอสโกแพ้เซลติกสองประตูต่อสามเบนฟิก้าแพ้บาร์เซโลนานะครับศูนย์ประตูต่อสอง เอ่อ ซี เอฟ อาร์ ครูชนะครับแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองกาลาตาสรายแพ้บราก้านะครับศูนย์ประตูต่อสองยูเวนตุสได้แค่เสมอกับชัคตาโดเนตหนึ่งประตูต่อหนึ่งนอเชลันแพ้เชลซีศูนย์ประตูต่อสี่นะครับแชมป์เก่าเชลซียิงสี่ประตู นะครับบาเลนเซียชนะลีลไปสองประตูต่อศูนย์และบาเต้บอริซอฟนะครับพลิกล็อกเลยครับเอาชนะรองแชมป์เก่าบาเยิร์นมิวนิกสามประตูต่อหนึ่งครับท่านผู้ชมโอ้โห วันนี้มีพลิกล็อกสุดๆก็มีบาเยิร์นมิวนิกแพ้ยูเวนตุสเล่นในบ้านได้แค่เสมอนี่แหละครับ อันนั้นก็เป็นไปตามโผนะครับ มาดูตารางคะแนนของกลุ่ม E กันนะครับ เชลซีกับชัคตาร์โดเนตส์นะครับมี สี่ คะแนน นะครับยูเวนตุสหนักซะแล้วครับเสมอ สอง เกม นะครับแต่ว่า สอง เกมถัดไปยูเวนตุสจะเล่นกับนอร์เชลัน นะครับทั้งเหย้าและเยือนเลยนะครับ ก็ต้องดูกันต่อเพราะว่าเชลซีจะเล่น สอง นัดกับชัคตาร์โดเนตส์ ในขณะที่กลุ่ม F นะครับ ทีมนำเป็นบาเต้บริซอฟนะครับที่ชนะมา สอง เกมรวด วาเลนเซียนั้นพลิกสถานการณ์ชนะนัดนี้ขึ้นมาได้นะครับ แต้มเท่ากับบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่านะครับบาเลนเซียนั้นจริงๆแล้ว นัดแรกแพ้บาเยิร์นมิวนิกมานะครับก็มีสามแต้มเท่ากันลีลยังไม่มีคะแนน ในกลุ่ม H นะครับจ่าฝูงในกลุ่ม G นะครับจ่าฝูงเป็นบาร์เซโลนาที่ชนะสองเกมรวดนะครับเซลติกมีสี่คะแนนเบนฟิก้าแต้มเดียวสปาร์ตักมอสโกไม่มีคะแนนครับ สองนัดต่อไปบาร์ซ่าเล่นกับเซลติกนะครับ และกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม H แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมเดียวที่ชนะรวด นำมีหกแต้มนะครับครูชกับบราก้ามีทีมละสามคะแนน ชีวิตกาลาตาสราย ย่ำแย่เลยนะครับแพ้สองเกมรวดแล้วนะครับ ทีมจากตุรกี สำหรับโปรแกรมพรุ่งนี้นะครับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเล่นกับเอซีมิลาน อันเดอร์เลชของเบลเยียมเล่นกับมาลาก้าของสเปนนะครับในกลุ่ม C ในกลุ่ม D แมนซิตี้เล่นกับดอร์ทมุนด์นะครับเป็นเกมหนักเลยหลังจากนัดแรกแมนซิตี้แพ้มาแล้วก็อาแจ็กซ์เล่นกับมาดริดนะครับ รวมทั้งช่องที่ถ่ายทอดสดด้วยนะครับในกลุ่ม A ดินาโมเคียฟเล่นกับดินาโมซาเกร็บนะครับ และปอร์โตเล่นกับปารีสแซงต์แชร์กแมงกลุ่ม B ชาลเก้เล่นกับมงเปลีเย่และอาร์เซนอลเล่นกับโอลิมเปียกอสของกรีซครับ รอชมกันได้ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เวลาของ ยูฟ่า Champions League Night นะครับเราได้ชมการถ่ายทอดสดและสรุปผลการแข่งขันไปทุกคู่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงกลับมาชมไฮไลท์ของทั้งแปดเกมเลย